สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดไลค์นะคะ ธรรมดานะด้วยเว็บไซต์ KM-social นะคะ จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยเนาะก่อนอื่นให้ทุกคนเปิดแท็บใหม่ตรงนี้นะคะ หรือเข้าไปใน Google เลยนะ พิมพ์ค้นหาคำว่า KM-social ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกเว็บแรกไปเลยนะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะคะ และถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ ก็ให้มาสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะมาที่สมัครใช้งานนะคะ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลย ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เมคขึ้นมาเองได้นะแล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยเนาะและถ้าใครนะคะที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google ได้เลยนะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้เลย วันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์นะคะของ Facebook เนาะ ก็เลือกไปที่หมวดหมู่นะคะ เลื่อนหาเป็นนี่นะคะ เพิ่มไลค์โพสต์นะคะ เลือกบริการได้เลยนะ นี่เลือกบริการได้เลย เมื่อเลือกทุกอย่างครบหมดแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ กลับไป Copy Link Post ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดนะคะ นำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการนะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 7 ชั่วโมงนะคะ ค่าใช้จ่ายอยู่แค่ 8 บาทเอง จากนั้นให้กดส่งนะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม ก็ทำตามขั้นตอนเมื่อกี้ต่อได้เลยนะคะ สำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเรามาเติมเงินกันก่อนเนาะ ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด 2 ช่องทางเดียวกันนะคะ ช่องทางแรกคือการสแกน QR code ทุกธนาคารเนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 1 บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทนะคะ เพียงแค่ใส่ยอดเงินเข้าไปนะคะ แล้วก็กดจ่ายนะคะ ก็จะขึ้นเป็น QR code ขึ้นมาแบบนี้นะคะ สามารถที่จะสแกนจ่ายได้ทุกธนาคารเลยนะ อีกหนึ่งช่องทางคริปโตเคอเรนซีนะคะ นี่ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หากพบปัญหาให้ติดต่อกับแอดมินได้เลยนะ ก็คือเติมขั้นต่ำตั้งแต่100 บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ ต่อมาที่บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะคะ นี่ <coughs> ขออภัยค่ะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยทั้ง Facebook นะ YouTube TikTok IG Twitter นะคะ Telegram ก็คือมีให้ครบเลยเนาะ เลือกบริการได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นราคาต่อยอด 1,000 นะ คำสั่งซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่ สูงสุดเท่าไหร่นะคะ ต่อออเดอร์เนาะ แล้วก็มีคำอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูแล้วก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ได้เลยนะ ต่อมาประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลย ก็จะมีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์นะคะ แล้วก็ยอดคงเหลือของออเดอร์นะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะ และสำหรับออเดอร์ไหนที่ถูกยกเลิกนะคะ สามารถมาเช็คได้ที่ตรง refund นะคะ เป็นการคืนยอดนะคะ อันนี้คือการรวบรวมการคืนยอดนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย เอาต่อมาติดต่อแอดมินช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอยากเร่งออเดอร์ของตนเองนะคะ อยากแจ้งปัญหาต่างๆ หรือเติมเงินไม่เข้านะคะ สามารถที่จะมาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ ต่อมาการแนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเลย เพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้เนาะแล้วส่งให้เพื่อนเรานะคะ หากเพื่อนมีการลงทะเบียนมีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะ คุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นทันที 3% นะคะจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทกันเลยเนาะ และนี่ก็คือหน้าจอของเว็บไซต์ KM-Social นะคะ อยากให้ทุกคนลองเข้ามาใช้งานดูนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูนะว่าตอนนี้ยอดไลค์ของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้ยอดไลค์ของเราอยู่ที่ 60 คนนะ ขออนุญาตรีรอบหนึ่งนะคะ จากก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ จาก 60 คนก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 62 แล้วนะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์เข้ามาลองใช้บริการกันดูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ยอดไลค์เราค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ ตอนนี้